ไม่ใกล้ปาก วีพีซันเดนลยวกัร้านเลยวีพีอารเมีฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลสเปลเอสอีล l ลลโอฮัลโหลเราะว่าสวัสดีนะคะเพื่อสต็อกประโยคฮัลโ o ล o อยูวีพีซอารนมีฮัลโหลฮัลโหล how are you สวัสดตีมูนสไปซีใหม่ Hi am good คือ repeat after me Hi am good Hi am good. แปลว,วสวัสดีฉันสบายดีวันนี้พวกเราขอโจบการนำเสนขขอสสค,คำศัพท์ภาษาอังกฤษวันละคำไว้แต่เพียงเท่านี้และ so for today thank you very much